สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมไมตี้จากร้านมั่นคงgadget ครับ
ครับผมส่วนผมวินจากสาขาสยามพารากอนครับผม
นี่พี่วิน วันนี้ชาวเกมเมอร์เนี่ยมีข่าวดี
นะ ใช่ นานๆทีจะมาเข้ามา
นานๆทีจะเข้ามาทีนะครับ สินค้าเกมมิ่งร้านเรานะครับ
<laughs> ครับ
ของที่ถูกและดีมีจริงไหม
มี
แล้ววันนี้มันมาหรือยัง
เรียบร้อย
แล้วมันอยู่ตรงไหน
ตรงนี้เลย
มันก็คือ
นะครับ Corsair HS แปดสิบ RGB Wireless ครับผม
มาพี่วิน
มา
คนไทยเข้าใจร้อน เดี๋ยวนี้เราหยิบตัวหูฟังมาก่อนแล้วโยนกล่องทิ้งไปเลย
มา ใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมอย่างแรกก็
ราดน้ำมันจุดไฟเผาตุ้ม มา
อ่าสเปคที่เขา recommend มาเลย ก็คือมันรองรับ
อ่า
PlayStation ห้า ด้วย
อ่า
อ่า Play สี่ Play ห้า อ่า Xbox Series เอ็กซ์ เอส
Nintendo Switch ได้ไหม
Switch ก็ได้ แต่ว่าอ่า
อันน่ะ
Nintendo Switch อะต้องใช้เป็นในส่วนของ โอ ที จี
อ่า
อ่าฮะ มาต่อถึงจะเล่นได้
ครับผมแต่
แล้วอืม
ย้ำก่อนเลยว่าเขาไม่มีบลูทูธใช่ไหมรุ่นนี้
ไม่มีครับ ไม่มี รุ่นนี้จะเชื่อมต่อเป็น
อืม
wireless คล้ายๆกับรุ่น เอช เอส เจ็ดสิบ เหมือนเดิมแต่ว่าตัวชาร์จ
อือฮึ
Type C ของเขานะครับ สามารถชาร์จไปใช้งานไปได้
อ่า
อืม ซึ่งปัจจุบันถือว่าหายากนะ
ครับ
ยังยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อือฮึ
แล้วก็ตัวเนี้ยจะไม่มี Surround เจ็ดจุดหนึ่ง
อ่า
แต่ว่าจะมาเป็นอ่า Atmos แทน
อ๋อ เป็น Atmos แทน
ใช่ใช่ ถือว่าค่อนข้างใหม่นะ
ครับผม
Atmos ก็น้อยรุ่นเหมือนกันที่มี
มาพี่วินเขาให้อะไรเรามาบ้างดีกว่า Corsair เนี่ย อย่างแรกเลยนั่นก็คือ
เพื่อความรวดเร็ว สายชาร์จ
นี่เลยสายชาร์จ
เป็น
ยู เอสบี
ยู เอส บีซี
อ่าที่แปลงเป็น
อ่ะฮะ
Type A
ครับ
ตัวนี้ก็สามารถ
อืม
เสียบเข้าตัวคอมพิวเตอร์ใช้งานได้นะครับผมอ่า
ใช้กันได้เลยอ่า เป็นสายผ้าถักความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร
โอ้
อืมตามสเปคที่เขาระบุไว้เลย
<laughs> ยาวอยู่นะ นี่ dongle
แล้วก็จะเป็น dongle ครับอันนี้ขาดไม่ได้อยู่แล้ว
อือฮึ
อือฮึ
ของมันต้องมีใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้คู่กัน
ถ้าหลายๆคนกังวลเรื่อง delay นะครับ ถ้าเล่นผ่าน dongle นี่แทบไม่มีเลยครับ
ก็ ไม่มีปัญหา แล้วก็พวกคู่มือการใช้งาน
อือฮึ อ่า
พวกนี้ก็ขาดไม่ได้
ครับผมเผื่อใครก็ตามแบบว่าอยากรู้รายละเอียดมันเพิ่มเติมก็ดูคู่มือการใช้งานได้
นะ ต้องมีอยู่แล้ว อืม ครับผม
มาดูที่เพจของงานกันดีกว่าถูกไหมวัสดุรอบนี้ของเขานี่ก็ยังสไตล์
อืม
Corsair อยู่เหมือนเดิมนะ
อ่าใช่
คือคือในรอบนี้การดีไซน์หูฟังเขาดูดีมากเลย
ก็ดูดีก็เลยดูบึกบึนแข็งแรงขึ้นเยอะ
อ่าครับนี่แล้วตรงนี้นี่มีสลัก
อ่า
Corsair ด้วยสวยมากนะครับนี่
อ่า ต้องมีระบายแบบคมๆนะ
ดูเลย คมๆนะครับแล้วที่ผมชอบมากเลยนะพี่วินคือนี่
อืม อ่า headband จะเป็นแบบผ้ายืด
headband ของเขา ข้างบนเป็นผ้าตรงนี้จะเป็นหนังนะครับหนังเทียมอ่า
ใช่เป็นหนังเทียม แล้วก็วิธีการปรับเนี่ยอาจจะต้องดึงในส่วนของ
อือฮึ ครับ
ไอ้ตรงตัวตีนตุ๊กแกออกมา
อ่า
แกะปึ๊บขึ้นมา แล้วก็ปรับ
อือฮึ
ปรับระดับได้
และก็ในส่วนของเรื่องการ control ของเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มนะครับผมนี่อยู่นี่เลย
อืม ก็จะเป็นพวกปุ่ม
ทางซ้าย
power นะครับ
มีทั้ง power และการเพิ่มเสียงลดเสียงอาจจะเป็นการ
เพิ่มเสียงลดเสียง
scratch
scratch เป็น
scroll ปรืดปรืด
<laughs> คือหมุนอ่า
หมุนเอา
เป็นแบบ เป็นหมุน แล้วก็เขาเรียกอะไร
อ่าฮะ
เป็นหมุนแบบฟรีอ่ะ อ่ะฮะ คือหมุนได้เรื่อยๆ เสริมนิดนึงนะก็ปุ่ม
ครับ
volume เนี่ย มันสามารถกดได้นะครับ
อือฮึ
ก็กดไว้เพื่อเปลี่ยนในส่วนของ equalizer
ครับ
อ่า เวลาเราใช้ตัวซอฟต์แวร์ของคอมพิวเตอร์
Equalizer ตัวนี้ของเขาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้กี่โหมดครับ
อืม ก็เขาเรียกอะไร ถ้า preset อ่ะผมจำได้ว่ามี
อือฮึ
มีมาห้า preset
อ่า
แต่ว่าเราก็ custom เพิ่มได้
อ่า
คือเราจะกดแบบกดเปลี่ยนไปเรื่อยๆอืม
แล้วก็ ยู เอส บี Type C ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลย
อ่ะฮะเอาไว้ชาร์จ
นะครับผมมา ไว้ชาร์จแล้วก็ไว้เชื่อมต่อผ่านคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ
แล้วก็เอาไว้เชื่อมต่อ ครับ
นี่ที่ชอบเป็นพิเศษเลยคือนี่เลยไฟตรงโลโก้เขา
โลโก้นะ อ่ะไฟ
สวยมาก
ไฟ rgb นะ
rgb
rgb แต่ว่าอาจจะต้องเป็นการเซตนิดนึง
อือฮึ
เพราะว่าค่า default เขาคือจะมาเป็นสีขาวแบบนี้แหละ
อ่าฮะ อ่า
อืม
นี่อีกอันนึงที่ผมชอบมากเลยคือผ้าตัวหูฟังเนี่ยเราสามารถบิดอย่างนี้ได้เลยนะ
แล้วก็ อ่า เป็น เก้าสิบ องศา
ใช่แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นผ้านะครับ
อ่าแพดจะเป็นผ้ากำมะหยี่ครับ เนื้อจะเป็น Memory Foam
อือฮึ
อืม ก็คือนุ่มใส่ได้นาน
นุ่มดี ใส่สบายนะครับ นี่ลองใส่ให้ดูเลย
ครับ
ที่จากประสบการณ์ที่ใส่มานะคือ มันใส่สบายมาก
ครับแล้วก็ไม่ได้อึดอัดเนาะ
แล้วก็แบบอือฮึ ไม่ครับไม่ มันสามารถเล่นเกมได้นาน
อืม
แล้วที่สำคัญเลยนะคือ รู้สึกว่าใส่แล้วได้ยินเสียงรอบข้างเบาลงหน่อย
<laughs> ใช่ใช่ก็
<laughs> อือฮึ
พูดไงดี มันก็เหมือนเป็นจุดด้อยแบบหนึ่งของแพดผ้า
อ่าฮะ
คือถ้าเป็นหนังเทียมก็ทุกคนที่เคยเล่นก็น่าจะรู้แหละ คือมันตัดเงียบเลย
อือฮึ ใช่
แต่ว่าข้อเสียคือใส่นานๆจะค่อนข้างร้อนหู
อันนี้ไม่ค่อย
อืม แต่พอเป็นแพดผ้ามันอากาศมันจะโฟลว์กว่า
อันนี้รู้สึกดี อ่า
อ่า ก็ระบายอากาศภายในหูได้ดีทำให้ไม่ได้รู้สึกร้อนใบหูมาก
ครับ นี่เลย
อืม แต่ว่าก็เสียงรอบๆก็อาจจะลอดเข้าไปบ้าง
ครับ
อืม แต่พอ
สรุปว่าแม่เรียกไปกินข้าว
อืม
<laughs> ไม่ลุกสักที
<laughs>
<laughs> ตัวนี้เลยได้ยินแน่นอน
ตอนนี้เลย ก็ได้อยู่
ครับ
ได้อยู่
นี่เลยพี่วินผมมีของพิเศษ
อืม ปึ๊บ แล้วก็นิดนึง
ครับผม
ไมค์มันดิด ไมโครโฟนมันดัดได้นะ
อ่า
มันจะดัดเข้ากับ
ไม่ธรรมดา
ทรงปากของเราได้
ครับผม
อืม แล้วก็อืม
จริงๆผมมองว่าถ้าเราจะเอาไปใช้แบบไลฟ์สไตล์นะ เราก็แค่ดึงไมค์ขึ้น
เท่านั้นเลย
ใช่เท่านั้นเลยก็จะเป็นหูฟังธรรมดา แต่ถ้าอยากให้มันเกมมิ่งแบบใช้งานเล่นเกมก็ดึงมันลง
อืม ก็เดินลง ใช่
อ่า
แล้วก็อ๋อเรื่องระบบมิวไมค์
ครับ
ตัวเนี้ยจะเป็นแบบพับขึ้นพับลงเนาะ เหมือนที่ทำกันเมื่อกี้นี่แหละ
อืมอืม เวลาเราพับอ่ะมันจะได้ยินเสียงเป็นปุ๊กปุ๊กเนี่ย
มีคลิกนิดนึง
อ่า มันจะมีเสียงสัญญาณบอกไอ้ตัวนี้
อ่า
ถ้าเราเอาลงปุ๊บ มันก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่ง
ปึ๊บ
มันจะมีเสียงสัญญาณเตือนเราอยู่นะครับ
อ่าครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ แอล อี ดี ด้วยตรงปลายไมโครโฟน
อ่า
ถ้าไมค์เป็นสีแดง เวลาเราพับขึ้นอ่ะ ก็คือมิวแหละ
ครับ
พอเราพับลงมาไฟมันจะเป็นสีขาว
อ่า
อืม เป็นไฟสถานะ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันยังไม่ได้เชื่อมต่อ
อ่ะ งั้นเรามาเชื่อมต่อ dongle ของมันกันเลยดีไหม
อ่า ได้ได้ได้
โอเค
มา
ลองพับดูซิครับพี่วิน
ปึ๊บ
เราเชื่อมต่อมาที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้
อ่ะฮะ
ไม่หมายถึงพับใหม่
ทำไมโถเอ้ย
<laughs> ไม่นะ
ไม่นะ ไม่พอเราพับลงจะเป็นสีขาว
นี่เป็นไงล่ะ
โอเคเนี่ยครับ เวลาอันนี้เราเชื่อมต่อแล้วเนาะ
ครับ
อ่าอันนี้คือมันยัง mute อยู่ ไฟมันจะเป็นสีแดง เวลาเราพับลงปุ๊บจะเป็นสีขาว อือฮึอันนี้คือสถานะไมค์ทำงานอยู่
อืม
หรือเราจะปิดไมค์ในตัวโปรแกรมก็ได้ ไฟก็จะแสดงเป็นสีแดงเหมือนกัน
ครับ โปรแกรมที่เขาเอาไปใช้ลงในคอมพิวเตอร์และใช้งานนี่เขาเรียกว่า
อ่าเป็นโปรแกรม
มีชื่อว่า
iCUE ครับเป็นโปรแกรมสามัญเลยของ
อ่า
Corsair
อ่าสำหรับใคร
เชื่อมได้ทุกอย่าง
สำหรับใครก็ตามที่อ่าซื้อตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ก็อย่าลืมโหลดโปรแกรมตัวนี้ไว้ด้วยนะ
อืม ครับผม
นี่พี่เบียร์หลังจากที่เราเสียบเจ้าตัว dongle เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะ detect ในตัวแอปพลิเคชันของ
อือฮึ
iCUE ของเจ้าตัว Corsair เลยนะครับนะ
ครับ มา
นี่เอฟเฟกต์มีให้เล่นเยอะมากนะครับ มีทั้งกี่แบบเนี่ย โอ้โห
คือเยอะ
เล่นมันเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่
มี custom มี sync อ่า
เขาจะมี preset นี่ปุ๊บ เป็นไง สวยไหม ใช้ no effect อยู่
โอ้โท
นี่ rainbow
rainbow อ่ะ
นี่มันสามารถปรับ speed ได้นะว่าเราอยากจะเอาเร็วแบบ super fast ก็ได้
เอ อ เอาแบบ
หรือจะเอาแบบ slow แบบ
เอาเอาเร็วๆ
นี่
เอาแบบวิบวับวิบวับอ่ะ
อ่าวิบวับวิบวับนะ rgb มันต้องวับวับ
อ่า วิบวับวิบวับ
color pulse นี่
อ่า อันนี้ก็
แล้วเราก็สามารถเลือก color ได้ด้วยนะ
เปลี่ยนตามอารมณ์
ว่าจะให้มัน pulse เป็นสีแดงสีน้ำเงินนี้ก็ได้
อ่า
หรือจะเอาเป็น random color ก็ได้
ก็แล้วแต่โชคชะตา
ใช่
ต้องเล่นเอง
อ่า ต้องเล่นเองนี่ก็แล้วแต่คนแล้วกันนะว่าจะเอาไปทำอะไรเพิ่ม
ก็แล้วแต่ชอบ แล้วก
นี่มีเอฟเฟกต์ไอ้นี่ด้วยนะ
็ อันนั้นจะเป็นลิงก์
ลิงก์
Lighting Link อันนี้เหมือนกับว่าเขาเรียกอะไร
อ่า
sync กับพวกอุปกรณ์อื่นๆละ
อ่า rainbow wave
อ่า ในเครือ ในเครือของ Corsair เหมือนกัน
rainbow color shift โอ้มีเยอะมากเลยให้เล่นนะครับ อ่ะ เรียบร้อยไปแล้วกับไฟวิบวับวิบวับของเรานะครับนะ
ครับ
โอเค พี่วิน ต่อไปนะครับผมนะ
มา อ่า พูดเรื่อง
คุยเรื่องสเปคกันหน่อยดีกว่า
สเปคกันนิดนึงดีกว่า
driver อะไรตัวนี้
ก็จะเป็น Dynamic Driver นะครับขนาด
อือฮึ
ห้าสิบมิลลิเมตร ตัวเนี้ยจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนิดนึง ก็คือเรื่องของการรับไฟล์เพลง
อ่า
คือถ้าเราต่อผ่าน wireless นะครับ มันจะได้
ครับ
อ่า ยี่สิบสี่ บิต สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์
อือฮึ
อ่าฮะ แต่ถ้าเราต่อเป็น ยู เอส บี Mode ตัวเนี้ยจะได้ ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์
อ่านะ
อ่า ก็คืออยู่ในระดับพวกไฟล์ High Res เลย
นอ
อืม แบตเตอรี่ตัวนี้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง ยี่สิบ ชั่วโมงเนาะ แล้วก็
อืม
เวลาชาร์จเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงกว่า สอง ชั่วโมง
อืม
อืม ซึ่งเวลาเราชาร์จไปเนี่ย อ่า ถ้าเราใช้งานอยู่เนี่ย เวลาชาร์จเต็มอ่ะ
ครับ
ตัวหูฟังมันจะแจ้งเตือนขึ้นมาว่า อ่า แบตเตอรี่ full charge เลย
อืม
คือเล่นๆอยู่ ตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกัน
<laughs>
เล่นๆอยู่ แบตเตอรี่ full charge แล้ว เอ้า เดี๋ยวๆ แล้วก็พูดแทรกเออ
panic เลย
แล้วพูดแทรกขึ้นมาเลย
ม
<laughs> แบบ
ันจะเล่นเกมอะไรอยู่ไม่รู้ แต่ต้องรู้ว่าตอนนี้แบตเต็มแล้ว
ไม่รู้แต่แต่รู้ว่าแบบมันเต็มแล้ว อ่ะ
นี่พี่วินเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป
อืม
test เสียงกัน แต่บอกก่อนเลยว่าตัวนี้เขามีฟีเจอร์พิเศษด้วยนะ
อ่ะฮะ
ที่เราพูดไปตอนต้นคลิปว่ามันมี Atmos
มันมี Atmos ด้วย
อ่า Atmos ตัวนี้ทำอะไรได้ครับพี่วิน
อืม ก็มันจะอ่าเขาเรียกอะไรมันมาแทนการจำลองเป็น Surround เจ็ดจุดหนึ่ง
อ่า
ก็คือจะเป็นระบบ Atmos แทน
อือฮึ
ซึ่งตัวเนี้ยอาจจะต้องดูในส่วนของคู่มือนิดนึง
ครับ
มันจะมีก็คือจะเป็นตัวไกด์แนะนำในส่วนของการดาวน์โหลดตัว
อือฮึ
Atmos
ครับ
ซึ่งคำอธิบายเขาเนี่ยเขาบอกว่าให้เราโหลดที่ตัว Microsoft Store เลย
อ่า
อ่ามันเป็นมันเป็นโปรแกรมฟรีครับ
ครับ
ก็โหลดมาใช้งานได้ บอกก่อนว่า support พวกอ่าพวก Netflix
อ่า
Disney Plus ด้วย Amazon Prime ก็ได้
อ่า ก็คือเอาไปใช้ดูหนังก็ได้
อ่า
เอาไปใช้เล่นเกมก็ได้นะครับ
ใช่ใช่ใช้ใช้ระบบตัวนี้ดูหนังก็ได้
อ่า ผมตื่นเต้นแล้วอะ
อืม เดี๋ยวนะ
ไปกันเลยดีกว่าปะ
ได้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 
Okay, now the fun shit begins.
สุดยอดนะ
สุดยอด คือต้องขอบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ต่อให้ไม่ใช่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะ หลายๆคนอาจจะ concern ว่า
อืมอืมอืม
เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วแบบมันไม่มีแล้วมันจะแบบอะไรไหม
มันฝืนไหม
ตัวนี้เอาอยู่เลยนะ
ครับส่วนอืม
เขามี Atmos นี่คือเพียงพอแล้วสำหรับคนที่เล่นเกมนะครับนะ
ใช่ จริงๆส่วนตัวผมมองว่าสเตอริโอก็
ครับ
ทำได้ดีนะ
ครับผม
อืมทำได้ดีก็
อือฮึ
เป็นรุ่นที่ค่อนข้างโดดเด่นในส่วนของมิติเสียงด้านลึก
อือฮึ
อ่าอาจจะไม่ได้กว้างมากถ้าเทียบกับอะไรอื่นๆแต่ว่าเรื่องมิติด้านลึกเนี่ยการแยกชั้นเสียงพวกเนี้ย
ครับ อือฮึ ครับ
คือค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ฟังได้ง่าย
จากที่เอาไปลองทดสอบมาด้วยตัวเองนะครับนะเป็นคน test เนี่ย
อืม ครับ
ขนลุก
ขนลุก <laughs> อย่างนั้นเลย
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
อย่างนั้นเลย
ก็คือเอาง่ายๆคือมันสามารถที่จะแยกแยะ
อืม อืมอืมอืม
ตำแหน่งเนี่ยได้ชัดมากๆ
ครับ
มันแบบมันค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดเสียงเนี่ยได้ดีมากๆ และที่ผมชอบที่สุดเลยนะคือเบสของเขาเนี่ยไม่หนักเกินไป
อืม อ่า ใช่ใช่
ใช่ตัวนี้เบสเขาจะแบบพอดีเลยนะครับผมนะ
มาเขาเรียกอะไร ถ้าในศัพท์ฟังเพลงเนี่ยก็คือเป็นเบสแบบไม่มากไม่น้อยเกินไปเบสกลางๆ
ครับ เบสกลางๆใช่
อ่าครับผม
สำหรับบางคนที่เขาอาจจะแบบฟังหูฟัง gaming แล้วแบบชินกับที่แบบตูมตามอะไรเงี้ยบางทีเขาอาจจะอ่าพอเจอตัวนี้เขาอาจจะแบบรู้สึกว่าเออมันหาความ
เออเบสเยอะๆ อ่า
balance ได้แล้ว
มัน
พอมัน balance เนี่ยเราจะได้ยินเสียงแบบย่านอื่นๆเนี่ยชัดเจนขึ้นด้วย
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเสียงเท้าเสียงกระสุนเสียงอะไรเนี่ยมันจะเป็น
เสียงบรรยากาศ
ใครก็ตามที่ชื่นชอบเสียงที่มัน balance แล้วกันเนาะ
ครับ
ผมว่าตัวนี้เหมาะมากเลยจริงๆอือฮึ
ใช่ ก็เป็นตัวที่ฟังเพลงก็ได้ดูหนังหรือเล่นเกมก็ดี
ครับ อือฮึ
อ่า ที่ผมลอง test เนี่ยทั้งสเตอริโอทั้ง Atmos เนี่ย
ครับ
ในฝั่งของสเตอริโอเนี่ย อ่า
ครับ
อย่างที่ไมตี้บอกคือเบสมันไม่ได้เยอะมาก
อือฮึ ครับผม
อ่า เด่นเรื่องมิติด้านลึกเหมือนที่ผมบอกเนาะแล้วก็ถ้าพูดถึงเสียงนักร้องหรือเสียงคนพูดเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันจะแอบถอยนิดนึง
ครับ
อ่า คือเพื่อชูในส่วนของ detail เสียงให้มันชัดที่สุด
ครับ
อืม พยายามเก็บบรรยากาศไอ้รอบๆเกมที่เราเล่นเนี่ยให้ได้มากที่สุด
อือฮึ
อือหือ
สิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆของตัวนี้เลยคือเสียงเวลาดูหนังเสียงพูด
อ่าอ่า
ตัวนี้เสียงพูดผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ครับ คือชัดและเคลียร์
ครับ
อืม ชัดถ้อยชัดคำมาก
อือฮึ
อ่า แต่ว่าพอเราเปลี่ยนเป็น Atmos เนี่ย
ครับ
ก็เวทีเสียงมันกว้างขึ้น
อือฮึ
จากสเตอริโอมันจะแคบๆนิดนึง
ครับ
พอเป็น Atmos มันกว้างขึ้น พอมันกว้างขึ้น เบสมันเลยน้อยลงอีกนิดนึง แต่ว่ามันลงลึกขึ้น อือฮึ อันนี้คือจุดที่เปลี่ยนค่อนข้างชัดเจน นอกนั้นก็ อ่า เสียงคนพูด เสียงคนพูด เสียงนักร้องพวกนี้มันก็ อ่ากระเถิบขึ้นมาข้างหน้า
ครับ
แบบอยู่ในระดับเดียวกับพวกตำแหน่งของชิ้นดนตรีละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเล่นเกมดูหนังก็ Atmos เลย แนะนำปรับ
อือฮึ
Atmos เลย แต่ถ้าแบบฟังเพลงชิลๆหรืออาจจะดูพวก YouTube นิดหน่อย
สเตอริโอ
ก็เป็นสเตอริโอก็ได้ อืม
แล้วก็ไอ้ส่วนของเรื่องไมค์ของเขาเนี่ยผมชอบมากเลยนะ ใครก็ตามที่แบบอยากจะคุยกับเพื่อนๆใน Discord อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแบบชัดๆเลย
ชัดๆเลยตัวนี้นะครับผมนะ
อืม
เสียงนี้เขาสามารถตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะพี่วิน
ใช่ ก็เขาเรียกอะไรเหมือนเป็นมาตรฐานใหม่ของพวกหูฟัง
อือฮึ ครับ
gaming แหละ ก็คือตัวไมค์เขาจะตัดเสียงรบกวนรอบๆได้ดี
อ่า ครับ
อันนี้ก็อ่าไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร
ครับ
แต่อยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกอะไรค่อนข้างดี
ครับ
คือคุยรู้เรื่องสื่อสารชัดเจน
อือฮึ
อือฮึไม่มีปัญหา
อีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงโทนของไมค์ของเขาเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบไมค์พอดแคสต์เลยนะ
คือติดนุ่มนิดนึง
จุดติดนุ่มนิดนึงแบบ
คือน่าฟัง
แบบโอเคราคาเลยดีกว่า
ราคา
พูดมาสรรพคุณมันขนาดนี้แล้วราคาตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ
คือถือว่าจับต้องได้
จับต้องได้กับวัสดุขนาดนี้ฟีเจอร์กับตัวเสียงที่จูนมาถือว่า
อ่า ครับ ก็คุ้มค่าสำคัญคือรองรับพวกคอนโซล
ราคานี้คุ้มค่าครับ
Next Gen ด้วย
อ่าใครก็ตามที่
อ่า
multi-platform เป็นเกมเมอร์ที่เล่นทั้ง พี เอส ไฟว์
พี ห้า
Switch Xbox ด้วย
อ่า Xbox ก็ได้
พี ซี ด้วยนะครับตัวนี้ตอบโจทย์อย่างมากครับอ่ะ
อืม ก็ตอบโจทย์หมด มา
ก็สำหรับใครก็ตามที่ต้องการสั่งซื้อนะครับ
ประมาณนี้
มาลองได้ที่สาขาสยามพารากอนนะครับ
อืม พารากอนครับผม
แล้วก็สั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์munkong gadget ดอท คอม รวมไปถึง Shopee ได้อีกด้วยครับ
Shopee ก็มีครับ
ก็สำหรับวันนี้คงมีแค่นี้หากมีสินค้าเกมมิ่งอะไรมาแนะนำอีก ผมกับพี่วินจะนำมาเสิร์ฟให้ทุกท่านเองเลยครับ
อืม ครับผม
สำหรับวันนี้ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ